ความลับของ ICON กับความสำเร็จในชีวิตคุณ และนี่คือ StrategicMan Podcast ความลับสำคัญของหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จสุดๆ ในชีวิต ผมคิดว่าเพื่อนทุกท่านต้องเคยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น Desktop คอมพิวเตอร์ Notebook คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือ เช่น สมาร์ทโฟน การแสดงผลข้อมูลของอุปกรณ์เหล่านี้ จะแสดงผลผ่านหน้าจอของมัน เพื่อนๆ อาจจะสงสัยว่า ผมเอามาบอกทำไม ใครๆ ก็รู้ว่าต้องดูข้อมูลผ่านหน้าจอของอุปกรณ์เหล่านี้ ทนฟังไปก่อนครับ เพราะถ้าท่านหยุดฟังสิ่งที่ผมพูดนี้ ท่านจะพลาดความลับ Top Secret ที่มีผลต่อความสำเร็จในชีวิตของท่านเลยทีเดียว บนหน้าจอของอุปกรณ์เหล่านั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ICON เช่น ICON ของแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นต้น ICON พวกนี้จะถูกนำขึ้นมาแสดงบนหน้าจอของอุปกรณ์เหล่านั้น ตามพฤติกรรมการใช้ของเจ้าของอุปกรณ์นั้น เช่น โปรแกรมไหนถูกใช้บ่อยๆ จะถูกนำมาไว้ด้านบน หรือจะถูกนำมาจัดกลุ่มในตำแหน่งที่เราเห็นได้ง่าย ใช้งานได้ง่าย นี่คือการบริหารจัดการ ICON ของแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ในหน้าจอของอุปกรณ์เหล่านั้น และมันเกี่ยวข้องอะไรกับความสำเร็จในชีวิตของเรา มาฟังเฉลยกัน ท่านทราบหรือไม่ว่า สมองของเราที่เป็นนกลไกของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ก็ทำงานคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ สมองเราเป็นอภิมหาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ที่โคตรทรงพลัง เราไม่สามารถประเมินค่าได้ว่า ขีดจำกัดความทรงพลังของมันอยู่ตรงไหน ICON ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือหน้าจออุปกรณ์ที่ผมเล่าให้ฟังไปข้างต้น เปรียบได้ดังความรู้สึก ความคิด อารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสมอง หากเราคิดถึงเรื่องใดบ่อยๆ รู้สึกถึงความรู้สึกใดบ่อยๆ เกิดอารมณ์แบบใดบ่อยๆ จิตใต้สำนึกจะจัดให้ความคิดความรู้สึกและอารมณ์เหล่านั้น ให้มาอยู่บนชั้นบนๆของจิตใต้สำนึก เปรียบเสมือน ICON ของแอปพลิเคชันที่ถูกใช้งานบ่อยๆ จะถูกจัดไว้ในตำแหน่งบนหน้าจอที่ทำให้เราเห็นได้ง่าย แน่นอนหากเพื่อนๆ ฝึกตนเองให้คิดบวกๆ รู้สึกบวกๆ สร้างอารมณ์บวกๆ หรือดีท็อกความคิดลบๆ ความรู้สึกลบๆ และอารมณ์ลบๆ ให้เป็นบวก ก็จะทำให้ชั้นบนของจิตใต้สำนึกของท่าน เต็มไปด้วย ICON บวกๆ ส่วนเจ้า ICON ลบๆ จะถูกจัดให้ไปอยู่ด้านล่างของจิตใต้สำนึก ใครก็ตามที่จิตใต้สำนึกมีแต่สิ่งบวกๆ อยู่ชั้นบนๆ ของจิตใต้สำนึก หากนึกภาพไม่ออกว่าเป็นอย่างไร ให้นึกถึงภาพภูเขาน้ำแข็งส่วนบนที่อยู่พ้นน้ำคือจิตสำนึก และส่วนที่อยู่ใต้น้ำคือจิตใต้สำนึก ส่วนบนสุดคือจิตใต้สำนึก คือส่วนที่อยู่ติดกับผิวน้ำ เมื่อจิตใต้สำนึกส่วนบนมีแต่ความคิดบวก ความรู้สึกบวก เวลาจิตสำนึกหรือสมองส่วนหน้ารับรู้อะไร หรือต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ จิตใต้สำนึกก็จะส่งสิ่งบวกๆที่เกื้อกูลต่อการที่จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จมาให้จิตสำนึก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีสูง ในทำนองตรงกันข้าม คนที่มีแต่ชุดความคิดลบๆ ความรู้สึกหรืออารมณ์ลบๆ จะไปตรงไหน จะทำอะไร มักจะคิดลบๆ และไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นี่แหละคือความลับของ ICON ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันมีรูปแบบหรือ pattern การทำงานเหมือนจิตใต้สำนึก และขอให้วันนี้และทุกๆวันของท่านเป็นวันที่ดีของท่าน
และนี่คือ StrategicMan Podcast.